กลับมาถึงบ้านแล้วนะฮะสิ่งที่จะต้องตรวจสอบก็คือ หม้อว้าวทำไมไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ฮะ ได้ปลาไหมเนี่ย ได้ปลาไหมพี่
เลยครับ
เป็นไงไหม
ปั่นจักรยานเลาะอ่าง
เหรอ
ด้วยจักรยานอะไรไม่รู้
เป็นคนเดียวเหรอน้องไม่อยู่
นะฮะ คนเดียวโดนหมาไล่สองรอบ
เหรอ
มันต้องเจอด่านไงด่านทั้งสองด่านไง
ดูมาไล่
ปั่นปวดขา ออก
ไหนบอกว่าได้ปลาเยอะไอ้ปลาไปอยู่ไหนนี่
จัก หนูเห็นไอเจีย
ฮะ เหรอเป็นปลาอะไรอ่ะ
ปลาซิว
เหรอ
อุ้ยแต่มีลูกปลาช่อนเด้
ไหนดูดิ เกงเปียกนะ
โอ้เก่งเทศ
มันเหมือนแบบนั่นนะลอยอยู่ตรงนั้นนะ
เจอลูกปลาช่อนอยู่เมื่อกี้
เหรอ
นี่ไง
เยอะนะ ลองยกขึ้นดิได้ปะ
ลูกปลา โอ้โหเต็มเลย
น้ำมันไหลเฮ้ยนั่นไงนั่นไงเฮ้ยมันย้อนกลับมันย้อนกลับ
ฟับ
นี่อยู่ข้างหน้านี่ก็
นี่เด้
มีไหมนะ
มีเยอะเลย
เฮ้ยเอา
ดิ้นดุบดับดุบดับจริง
ใส่หม้อไม่นาคนี่แหละ
มองไม่น่า
เออนี่หม้อไม่รู้แล้วพ่อเห็นอยู่ตรงนี้แม่น่าจะเตรียมไว้ใส่เอ้าจับไว้เดี๋ยวมันก็ออกอีกเลย มันก็ย้อนขึ้นเลย
จับใส่ไว้ไหน
โน่นโน่นโน่นตัวข้างหลังมันจะมีที่มัดอยู่เห็นไหมนะ
อ๋อ เก่งเทสดี
ยกไป นั่นแหละ
แกะออกได้ไหมนี่
แกะออกเลยพี่
โอ้ยหนอไม่มีเล็บด้วยเด้ แกะง่ายเลยแต่นี่ไม่มีเล็บ
ไม่รู้มันมัดแบบแม่มัดแบบปุ่มธรรมดา
โอ้ย ธรรมดาสองรอบ
นั่นแหละสวย
โอ้ย โว้ว
เพิ่งกลับมาจากสกล
เหรอเป็นไงสนุกไหม
สนุก
มัดไว้ก่อนให้เจ้าอ้วน
มีสาหร่ายซะด้วย
สาหร่ายด้วยเอา
สาหร่ายทะเลนี่ไงตันลูกปลาช่อน
ไหนอ่ะ
น้อย
ใช่ไงเป็นลูกอยู่เนาะ
ไหน
กูเล่นน้ำกับ
อ้วนเอาหม้อขึ้นพี่บุเอ้ยพี่ตัน
โอ้เย็นแย่
จำได้ไหมไอเจียเล่นน้ำกับบิ๊กบอส
เหรอ
ใช่พากันเล่นน้ำกระโดดสาดจุ่มจำจุ่มจำอยู่
โอ้โห
บูเล่นไหม
ไม่พี่ไม่เล่น
อ้าวเหรอแล้วบูจะเล่นกับไอ้ตันไหม
ไม่พี่ไม่เล่น
มันได้ไหมแค่เนี้ย
พี่เป็นไข้
เหมือนเส้นผม
นี่ปลานะเนี่ยตรงหัวมันเป็นสาหร่ายสาหร่ายอะไรเนี่ยกินไม่ได้
กินได้หรือเปล่า
อะไรล่ะ
ปะบู
ย่าบอกว่าสาหร่ายแบบนี้กินได้
เฮ้ย นี่เหรอ สองตัวเนี่ยนะ
สองตัว โหเกลียดแด้
ปลาบู
พ่อชอบนะเนี่ย
หนูกะไปแล้วมันต้องเป็นตัวนี้
ปู่ชอบนะเนี่ยต้ม
หนูไม่เคยหนูไม่ได้เห็นนะหนูเดาเอามันเป็นปลาบู
พ่อชอบนะต้มไปบัว
เลย
หนูก็ชอบ
ต้มใส่ใบมะขามอร่อยอร่อย
มันกัด
จับขึ้นมาดูดิพี่บุ
อืม
ดูสาหร่าย
ตัวเบลอเลย
เพราะว่าปลาบูนี่ก็กิน
กินแซ่บ
ไม่ใช่กินลูกปลาอยู่
ต้องถามย่าว่ากินได้ไหม
ปลาในบ่อ ไหนดูดิ
แม่แล้วหนูไม่ได้เปิดดูเนี่ยหนูเดาเอาว่าเป็นปลาบู หนูเดาเอา
เนี่ยที่ได้ทั้งวันนะ
แม่
ไม่มีอีกอยู่ในถังดำเยอะ
แบบไหนอะ
ปลาหมอปลาช่อน
เหรอ
ลูกปลาเล็กปลาน้อย
ดูโดดเลยนะแม่
เดี๋ยวไปดูที่ท่านี้
ฮะ
พ่อ
โดดเลยนะ
<laughs>
เย้
ไปแม่จะพาพ่อไป
ไป
ไปไหนอะ
ไปแล้วเดินกันไป
เอาหม้อมาด้วย
เอ๊ะสาหร่ายทะเล
เอาไปก่อนเอาไปดูก่อน
เอาด้วยเหรอสาหร่าย
กินได้
ไม่กินไม่ได้เดี๋ยวไปเลือกเฉยๆเขาเอาหม้อนั่นอุ้ย
แม่ลองให้มันกินนี่แม่สักตัวมันกินไหม
โอ้โห นั่งอุดอู้ทั้งวันใช่ไหม
แม่ลองเปิดดูว่ามันจะกินไหมปลาน้อยๆ
รู้สึกว่า อยากกระโดดน้ำ
ใช่
ไม้โอ้อันนี้หลุดแล้วเฮ้ยระวังระวังโดนไม้นะลูกเนี่ย
หนู สัญญา
ระวังโดนไม้นะ
สาหร่ายทะเลกิน
ระวังเด้อ โอ้โห
น้ำสูงแต่พ่อประมาณครึ่งเอว
ก็น้ำขึ้นสูงแล้วเนาะ
น้ำสูง
อ้าวโหนโชว์สักหนึ่งสเต็ป หมูครั้งนี้เราจะโชว์ท่าหมูม้วนหมูบินนะฮะ
ตั้นหมุนก่อนไฟโดด
หนึ่งสอง หมุน ฟิว <laughs> ยังจำได้เหรอท่านี้ ท่านี้ยังจำได้เหรอ
ใช่
ไปเดี๋ยวเราไปดูปลากัน
ไปดูอยู่ทางด้านพี่ครัวนะเดี๋ยวขายของ
ทางฮะเอา ลูกค้า ABC มาแล้วนุ่น
ปลา ABC
งั้นก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับโอ้ย ไม่ได้ใส่เกิบ
พ่อดูต้นที่พ่อบอกให้หนูปลูกดิ
ไหน จอกนี่บ่
มันจะสูงเลยน้ำ
เดินเข้าบ้านก่อนนะครับ
ไม่นะพูดนะ
บ่ไม่เอา
มันก็ตัวไหน
เกียร์ได้คนนี้
ไอ้ตัวนี้อะไรนี่
ปลาบู
ก้อนเสียเคาะได้กี่ไร
ปลาซิว ฮะปลาซิวกับอะไรนี่กับเทาเหรอ
เอานี่
บ่
สาหร่ายทะเล
ใส่
สาหร่ายครับ
เขาจะ เอาได้ลูกปลาข้อเขาจะไปเลี้ยงหรือบ่เอา
อยากได้ลูกนั่นดิลูกปลาคอดิ
บ่อันนี้เอาไว้มกสก่อนอยู่นี่
มกเห็นมกเอาตาดิโอดโอด
เออเอาไว้สเอาไว้นี่อยู่สก่อนใส่ตู้เย็น
ปลาบูเพราะเอาหน่อยนั่นน่ะ
ผมก็
สองตัว
หมดแล้วเฮ็ดแหงก็ได้
เดี๋ยวมาดูปลา
แม่ยายคนนี้ทำอะไรกินหรอ
โอ้ไม่ใหญ่นี่หนึ่งเขาไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เฮ็ดหยังกินไม่ใหญ่ โอ้ทุบหนัง ดังไฟ เออดีมากเลย เป็นแม่สีเรือนนะครับร้านสาว คนนี้ของผม ไหนปลาเอามาดูดิถังอยู่ไหนเอ่ย
อยู่ในถังดำนี่แจ๊กถังดำอยู่ ปูนี่มันกุ้งปูปลา
ถังนู่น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 มา
แม่น จ้ะอุ้ย
ไหนไหนไหน
เยอะเยอะ
ต้อง เปิดไฟไว้รอ
เยอะแยะเยอะ
เปิดไฟไว้รอ ทำไมไม่เห็นอะไรเลย ลองดูดิ
โอ้ยหนูกลัวมันมีตัวอะไรมากัดมือหนู
นะไม่มีโลก ป่าจะไป
เฮ้ยอะไรปูนาขาเก
เฮ้ยจกดูปลามันลอยแล้วอะ
โอ้แต่เยอะอยู่เด้
ปลาหมอวะ
ปลาซ่อนก็มี
ไอ้ปลาหมอ ลูกปลาหมอซะส่วนใหญ่
เฮ้ยมีตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่แค่ไหน
โอ้แต่มันว่ายหนีไปแล้ว
ไหน
ตัวใหญ่อยู่ไหนวะ
ปลามันลอยแล้วเนี่ย
แมน
ต้องจับขึ้นแล้ว
ดูดิ ทำหมกปลากินได้แล้ว
ทำหมกด้วยล่ะ เทน้ำ เออนะรวมกันเลยนะใส่รวมกันไปเลย
มาสิ
อันนี้แม่แยกอย่างใส่น้ำไว้ก่อนก็ได้มั้ง
ให้มันเลยขึ้นมา
เดี๋ยวมันจะแยกกันนี่ปลาบูด้วยนะปลาบูนี่อย่าให้ลงบ่อปลานะ
โอ้ในสระนี้เนี่ยมีตั้ง2-3 ตัว สระอันนี้คือสระอะไร
สระอโนดาต นี่คุณแหนมโชว์สเต็ป
สเต็ปใช้ปากเผาไฟ
แม่เดจ้ามาดังไฟหนึ่งเข่าได้จ้าไปไหม <laughs> หนึ่งเข่าแซ่บๆได้จ้าเด้อ
ครับ
ว้าคุณแหนมเคินหนึ่งสเต็ป เอ้ย เนี่ยเพิ่นก็ดังไฟหนึ่งเข่าได้หลานสาวค่อยเป็นเวียกเป็นงานอยู่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวกลับไปที่เดิมก่อน
กลับไปที่เดิม
โอ้โห หนูเนาะ โอ้โห สมุน บ้านนี้สัตว์เลี้ยงเยอะอ้าวมาอีกแล้วไปดีกว่า <laughs> ไป เอาดีใจเข้าคอกยัง ดีใจเข้าคอกยังลูก
ไม่รู้แจ็คอยู่ไหนล่ะ
ไปเดินไปดูด้วย
ฮะ
bye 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 เดินไปดูดีใจด้วยเอาเข้าคอก เอาอีกแล้วเอา หนึ่งสเต็ป โอ้โห bye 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 bye
บ๊ายบาย
โอเคครับ คลิปนี้ก็
แม่
ครับ
ดูนี่
ลูกสมุนแม่อยู่นี่เต็มเลย
อะไรอีกอะ
มันออกมาเล่นทั้งวันอ่ะมันมา
ถ้าอะไร
เอามาเอามา
เอา อ่ะ โอเค bye bye
บ๊ายบายกี่รอบแล้ววะ
โอเคครับคลิปนี้เธอก็ bye bye เธอ
นะ
เตรียมนึ่งข้าวใช่ไหม
ทำ กับข้าว
bye bye โอเค bye bye
ตอนนี้ตันปีเกาะไปทำได้